กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูกันนะครับ วันนี้พวกคุณอยู่ในช่อง Peck AS นะครับ ในคลิปนี้ผมจะทำการฆ่าบอสสลามเสียก่อน เพราะว่าผมนั้นจะไปตีบอสหนอน ฉะนั้นก็ไปลุยกันเลยนะครับ สิ่งที่จะฆ่าบอสหนอนก็คือพวกแร่ เช่นแร่ แต่แร่แร่ทองแบบนี้ เพราะว่า biome ผมเป็นคอร์รัปชัน เป็นแร่ทองแล้วก็อัญมณี อัญมณีก็ต้องเป็นอัญมณีสีแดงเท่านั้น สีแดงผมจะเก็บไว้เม็ดหนึ่งด้วย วิธีการ craft ก็คือใช้อัญมณีหนึ่ง แร่ทองสิบ นี่ก็แร่ เออ อะไรสักอย่างผมไม่รู้ว่าลืมแล้ว ไปหาที่แอนไม่อยู่ เสร็จแล้วก็ไปหาตรงนี้ ได้เป็นมงกุฎแล้วใช้ห้า ใช้ทองห้า แล้วก็ใช้อัญมณีสีแดงหนึ่ง จะได้เป็นมงกุฎนี้มา เราสามารถใส่อันนี้ได้ นี่ ฮ่าฮ่าข้าคือพระราชา สิ่งแรกที่ผมจะมาทำก็คือ ได้วัตถุดิบครบแล้วใช่ไหม ได้วัตถุดิบครบเสร็จแล้วก็มีสลามอย่างน้อยสิบ แล้วก็มีมงกุฎหนึ่งอัน ไปที่ jungle โอเค ก็มาถึง jungle แล้ว ถึง jungle แล้วที่ผมจะมาตามหาก็คือแท่นอันนี้ ดูทรงแล้วน่าจะไม่เห็นนะ ผมขอปักท็อตเพิ่มไปแล้วก่อน แท่นอันนี้ ทุก biome มันจะมีอันนี้อยู่ ไม่ใช่ทุก biome หรอก เป็นพวก biome ปีศาจ จะมีไอ้แท่งนี้อยู่ เสร็จแล้วก็มีวัตถุดิบครบในการ craft บอส ใช้สลามยี่สิบ แล้วก็ใช้มงกุฎหนึ่ง จะได้ที่เศษบอสสลามหนึ่งตัว ผมน่าจะได้เศษตอนเช้า โอเค ก็เช้าไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือบอสที่สามารถจัดการง่ายที่สุดในเกม Teraria แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะตายนะ ว่าผมรู้สึกเสียวๆมากกับการที่จะโดนบอส เอ่อ อืม สลามอ่ะ จะมาทับผมจนตาย เพราะว่าผมมีฝันร้ายกับมันอยู่หลายรอบอยู่ประมาณสี่ห้าอัน ผมจะไม่เดินตรงแค่นี้ละกัน เพราะว่าตายไปหลายรอบอยู่นะ ผมจะเดินมาตรงนี้ แล้วก็มาถึงเส้นนี้ผมก็ค่อยสลับไปทางนั้นอื่น โอเค อุปกรณ์ครบทุกอย่างยกเว้นยา ผมขอใช้เวลาครับยาอันหนึ่งก่อนนะกันแป๊บเดียว กินเลยแล้วกัน บอสคิงสลามจงปรากฏออกตัวบ้านเดี๋ยวนี้ ฝั่งไหนฝั่งนั้น ไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน นี่คือบอสชนะง่ายที่สุดละ ห้าหลบได้ ว้ามาสิ วาร์ปมาไหมวาร์ปมาละ ยิ่งเลือดน้อยมันยิ่งจะกระโดดเร็วขึ้นนะ เยี่ยมมันจะตายแล้วจะตายละ นี่เรียบร้อย โอ้ได้อะไรมาบ้างหลายอย่างเลยเนี่ย โอเคจัดการไปที่เรียบร้อยแล้วได้อะไรมาบ้างได้ไปถุงแล้วก็ ได้ถ้วย โอ้เยี่ยมเลย จะมาประดับเรียบร้อย ไว้ตรงนี้แล้วกันที่ห้องประดับเดี๋ยวค่อยจัดการ นี่ ที่อยากได้ก็คือคืออ่านนั่งโอ้อันนี้ของมิสาย อันนี้บวกคิดเข้าไม่เอาอ่ะ นี่ครับอ่านมา เยี่ยม อันนี้อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ครับจะเอาไว้ในค่ำของผมเลยแล้วกัน สำรวจไป จนหมดแล้ว เหลือแค่ หาวัตถุดิบในการคราฟบอส บอสนี้ครับง่ายมาก จะมีวัตถุดิบอันนึงที่หายากถ้าเออไม่กล้าออกไปอ่ะ ถ้าไม่กล้าออกไปก็หาเอายากก็เรื่องนะไม่งั้นก็เพาะปลูกก็ได้ แต่เพาะปลูกเนี่ยก็รู้สึกว่ายุ่งยากไปหน่อยนะมาที่เบลโอปิศาจเลยมันจะ ง่ายกว่า ที่ต้องการก็คือเห็ด อันนี้แต่รอก่อนแป๊บนึง ได้เห็ดอันนี้มาแล้ว เห็ดนี้ สามารถทำเป็นผงนี้ได้ผงนี้ต้องใส่อย่างน้อยสามสิบแล้วก็ใช้เนื้อ ของเบลโอปิศาจสิบ ถึงจะคาบบอสได้ บอสจากเบลโอปิศาจ แต่ผมเจอได้แค่แค่นี้ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเคผมก็มาถึงแหล่งกบดานของผมไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือ เดี๋ยววางสแลบก่อน นี่ เอาขวดแก้วมาขวดแก้วนี่จะสามารถคราฟได้ใน ในเตาเผาอันนี้ได้ แต่ต้องมีทรายก่อน อย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ เอาเห็ด ที่หามาได้จากไบโอปีศาจมาทำเป็นผงอันนี้ ผงนี้อย่าไปปามั่วแล้วกันถ้าเข้าสู่ hard mode แล้วแต่เพราะว่า มันจะเกิดอาการราม อย่างรวดเร็วนะครับก็ไม่ต้องสนใจเลยมากเสร็จแล้ว ผมได้มาตัวหนึ่ง สี่สิบห้า ทีนี้ก็ไปแท่นบูชาเหมือนเดิม โอเคก็มาถึงแล้ว วันนี้ก็ทำการครับ ใช้นี้สิบไม่ใช่ดิใช้สามสิบแล้วก็ใช้เนื้อนี้สิบ จะได้อันนี้หนึ่งอัน โอเค ได้เวลาตีบอสหนอนแล้ววัตถุดิบครบทุกอย่างครบชุดเกราะผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วแต่ก็แรกหาสิ่งที่มันถึกๆกว่านี้ก่อน นี้ได้เปล่า นี่บวกก่อนสองตีเร็ว เดี๋ยวตรงนี้ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้ขอออกก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคถึงเวลาแล้ว ได้เวลาอัญเชิญบอสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้อะไรมา โอ้ อาวุธใหม่แต่ไม่ต้องสนใจตอนนี้หรอกโอเคได้เวลาเริ่มแผนการได้ เดี๋ยวเดี๋ยว มาทีเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับขอกินยาก่อน โอเคได้เวลาพร้อมแล้ว อัญเชิญ บอสหนอนออกมาได้ เราจะใช้คิงสลามนี่แหละช่วยมา โอ้โหตาย มา ครั้งที่สอง ครั้งนี้เขาเปลี่ยนแบบแผน นิดนึง ครั้งนี้เปลี่ยนแบบแผนสักนิดนึง ต้องเอาไม้เดี๋ยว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 เยอะเกินไปไหมใจเย็นใจเย็น อันนี้ สร้างที่กันไว้ประมาณสักแบบนี้ไว้ดีกว่า สร้างเผื่อไว้เผื่อไว้ โอ้ยเยอะจริงๆนะพี่ใจเย็นๆได้ไหม นี่ โอ้โอ้โอ้ตายซะ เรียบร้อย มีพวกบล็อกอีกไหมไม่มีฮะเดี๋ยว โอเคครับ ผมพร้อมแล้วครับคนดู มากินแฮมเบอร์เกอร์ไป เสริมจิตใจให้มั่นคง ก่อนแรกเคลียร์ monster ก่อน เดี๋ยวจะขัดขวางความสงบสุขของผม ฉะนั้น เดี๋ยว เริ่มก็ได้ บอสนอนอีกตัว มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ย แค่อยากรู้แค่แค่อยากรู้แค่อย่างเดียวมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลงก่อนไม่ได้เหรอ เยี่ยมเยี่ยมลงอย่างเงี้ยแหละ อุ้ยผมโดนเต็มเต็มเลย อุ้ยทีเดียวมันทิ้งเยอะมันทิ้งของเยอะมันทิ้งของเยอะ อุ้ยโดนปากมันอะ โอ้โดนปากอีกแล้ว นี่นี่นี่หางหาง เออเยี่ยมเยี่ยม อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น หางมันขาดแล้ว เยอะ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 มันแยกร่างมาเยอะจัดจัดเยอะมากมาก เก็บเลือดด้วย เยอะเยอะเยอะโอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้นี่เราก็ถูกเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ย ตัวตัวเปล่าตัวตัวเปล่า ตัวตัวเปล่าตัวตัวเปล่าโอ้โห ตีไม่เข้าเลยเออเรียบร้อยตายหมดเยี่ยม เยี่ยม แตกหมด ไปสิ นี่นี่ไปไหนไปไหนเออเยี่ยม จบแล้ว ฆ่าบอสได้แล้ว ฆ่าชิลมากๆเดี๋ยวเก็บของก่อน เฮ้ยขอเถอะขอเถอะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า ฮะ อย่าบอกนะว่า เดี๋ยวขุดดินไปหาเลยเนี่ย ไม่จริงนะมันจะไปขุดมันไปคาไปแอคได้ไงก่อน คา pickaxe ไม่ได้ดี มันก็คา pickaxe ไม่ได้ดี ไม่ได้นะ ไม่ใช่ที่ไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดใช่ไหม ดูชิบหายแล้ว มีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้ว มันจะพอไหมเนี่ย เนี่ยอันนี้พอไหมเนี่ย ไม่พอก็คา pickaxe ไม่ได้นะเนี่ย เรื่องใหญ่แล้ว มีเปล่า มีเปล่า อะไรอะไรไม่สนละ มีไหม เยี่ยม ครบครบครบ กลับบ้านเลย ถามไกด์ก่อนเลย ก่อนที่จะถามไกด์ อื้อหือ วางโชว์เลย แผน work guys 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 เพลงใช้เท่าไหร่นะ ใช้หก yes เปิดของมา โอ้ อุปกรณ์ลด damage เผาแร่ เผาแร่ เยี่ยม แร่ครบไปที่เรียบร้อยแล้ว ส่วน pickaxe เหรอ pickaxe ใส่อะ เยี่ยม pickaxe ไม่ติด debuff อะไรทั้งสิ้น อยากได้ชุดเกราะฮะ เกราะบวกหก ก็เกราะพวกนี้นี่นะ ห้า อันนี้เจ็ด อันนี้เจ็ด เจ็ดบวกห้า เหมือนชุดเดียวกันเลยฮะ แต่มันคนละชุดอะ โอเค ภารกิจก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วในการฆ่าบอสสองตัว โอเค ท่านั้นก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ละกัน เพราะว่าหมดเวลาไปที่เรียบร้อยแล้ว ฆ่าบอสไป สองตัว มันเป็นผลงานที่ดีมากในการฆ่าบอสสองตัวนี้ ท่านั้นก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็ติดตามชมดูผมด้วยนะครับ ในการติดตาม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ติดตามผมได้ เพื่อ เอ่อ มีการอัปเดตคลิปใหม่ๆเข้ามา ก็ขอบคุณนะครับที่ดูจบไปถึงตอนนี้ ท่านั้นก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย